สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME พาพี่ๆทุกท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ หน้างานรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปกับกำแพงกันดินนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่เป็นหน้างานของคุณนิดนะครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณนิดก่อนนะครับ กราบพระคุณอย่างสูงที่ไว้วางใจให้ทีมงานผมนะครับได้มาช่วยดูแลในส่วนของที่ดินนะครับ ที่ของคุณนิดทั้งหมดแปดไร่นะครับ ล้อมรั้วทั้งหมดสามร้อยกว่าเมตรนะครับ โจทย์ของคุณนิดนะครับคืออยากจะถมดินสูงหนึ่งเมตรนะครับในที่ดินแปดไร่เดิมนะครับที่แห่งนี้จะเป็นที่น้ำท่วมขังนะครับหรือว่าที่ต่ำที่ราบลุ่มเป็นลักษณะทุ่งนานะครับเวลาหน้าน้ำหลากน้ำฝนก็จะท่วมขังตลอดเวลาคุณนิดก็อยากจะปลูกสร้างอาคารปลูกสร้างบ้านนะครับ
Okay.
ก็ให้ผมและทีมงานมาทำกำแพงกันดินสูงหนึ่งเมตรนะครับ ผมพาพี่มาชมกำแพงกันดินสูงหนึ่งเมตรนะครับกำแพงกันดินสูงหนึ่งเมตรนะครับช่วยปกป้องดินไม่ให้สไลด์พังไปที่พี่เพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าที่เพื่อนบ้านตอนนี้ก็ยังเป็นที่ต่ำอยู่ เป็นที่น้ำขังอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูข้างนอกนะครับ
Okay.
เห็นไหมครับว่าข้างนอกยังเป็นที่ต่ำกว่า แต่ที่ของเราถมดินหนึ่งเมตรก็ต้องทำกำแพงกันดินนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์ที่ดินเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามขอบเขตหมุดโฉนดนะครับ ด้านบนก็คือรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปสูงสองเมตรนะครับไซส์มาตรฐานนะครับที่นิยมทำบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนี่ก็ สูงพอเหมาะพอดีที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับวันนี้พี่ๆจะเห็นถึงบรรยากาศที่เราได้ถมดินกลับให้ลูกค้านะครับหลังจากที่เราทำงานเสร็จเราก็มีการช่วยปรับดินนะครับ ดูแลพี่ๆต่อเนื่องจนให้งานแล้วเสร็จสวยงามนะครับ เรามีบริการถมดินเพิ่มด้วยนะครับงานนี้ หลังจากกำแพงกันดินสร้างเสร็จประมาณหนึ่งเดือนเราก็ถมดินกลับก็ทำให้โครงสร้างต่างๆมีความแข็งแรงสูงสุดแล้วเราก็ถมดินกลับได้ จากภาพที่เห็นนะครับ กำแพงกันดินหรือรั้วพวกนี้สามารถรับดินถมได้อย่างทนทานถาวรนะครับเพราะว่าการทำงานเราจะมีการคำนวณ การออกแบบและการก่อสร้างอย่างมาตรฐานนะครับตามหลักการวิศวกรรม เห็นไหมครับ ก็หากพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปหรือว่ากำแพงกันดินนะครับผมช่างนุและทีมงาน ASIA GRAND HOME ยินดีให้คำปรึกษานะครับ พี่ๆสามารถส่งรูปภาพหน้างานให้ผมช่วยพิจารณาก่อนก็ได้นะครับสามารถเสนอราคาให้ทราบก่อนเรามีมาตรฐานการทำงานดูแลขอบเขตที่ดินของพี่ๆให้ถูกต้องสวยงาม ได้ทุกพื้นที่นะครับวันนี้ผมช่างนุและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ